เจริญพรญาติโยม มื้อนี้หลวงพี่ก็จะมาให้ เอาหญ้าให้งัวนะ ใส่ไปเลยเข่งหนึ่ง ตอนนี้จะเอาไปให้ควายซะก่อน แบกไปเลยเฮาบัด เป็นกิจวัตรประจำวันนะครับอยู่วัดหลังจากฉันข้าวเช้าแล้วนี่ เป็นควายที่เพิ่นไถ่ชีวิตมานะครับชื่อว่าบักขาหลาย เอาให้แล้วนี่มาให้งัวครับ เข้าก้นบาตร นี่กินค่อยๆแหน่ เฮ้ยอย่าสวบมือเด้ อืมงำแซ่บอ้าวเหลือจากนั้นก็มาให้ปลา ปลาอยู่วัดก็หลายหลาย เอาเอาโยนลงไปนี่ เสร็จจากกิจนั้นแล้วก็มากวาด ใบไม้นะครับ เอาไว้ไปเฮ็ดปุ๋ยหมัก นี่รถดำก็มาเทดินมาให้เคลียร์กองดินเล่นอีกแล้ว อ่าเสร็จจากนั้นเราก็มา ขอนเอาไม้ครับไม้มันหัก ลมแรงเราก็มาขอนเฮ็ดไว้เฮ็ดเป็นถ่านเอาน้ำส้มควันไม้ นี่น้ำส้มควันไม้ก็หยดติ๊ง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 ลงมา อ่า เสร็จจากนั้นแล้วเราก็เอาล้อนะฮะขึ้นกวาดใบไม้ใส่เอาไปใส่เฮ็ดเป็นปุ๋ยหมัก เปลี่ยนจากการเผามาทำเป็นปุ๋ยหมักครับ ลดโลกร้อนไปนำ ลด พี เอ็ม สองจุดห้า ไปพร้อม เสร็จจากนั้นเราก็เข็นมาครับนี่ก็สิเป็นพื้นที่ที่เอาไว้ ทำเป็นใบไม้ปุ๋ยหมักครับ กวาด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 แล้วก็ต้อมขึ้นไปข้างเทิงพุ่นซีดซีดขึ้นอ่านั่นละ เอ้ยงามขนาดบัดนี้ เอาเก็บอุปกรณ์ขึ้นล้อไปบาดนี้ นี่ครับ ผักปลอดสารพิษ สิมีกกบักเขือใหญ่นี่โอ้ยหน่วยบักใหญ่เสร็จจากนั้นแล้วมาครับมาอ่านหนังสืออันดับแรกก็มาเตรียมท่องคำลาสิกขาไว้ก่อน <laughs> คลิปหน้า มีหยังเดี๋ยวสิมารีวิวอีกครับไปแล้ว